สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
ดีใจมากเลยอ่ะได้เจอพี่บอยปกรณ์
acting ก็เยอะไป
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ตายเยอะมากคะเนี่ย
acting เยอะไปครับ
ค่ะพี่
เป็นไงครับคุณทำไมเอ่อคุณได้เห็นคลิปที่ผมได้มีการอัด
เห็นแล้วค่ะ เอาลงอินสตาแกรมด้วย
อ๋อ ว่าอะไรครับคลิปว่าอะไรครับ
คิดบอกว่าแบบทำไมเวลาบอยมีต่างจังหวัดไม่ไปตามพี่บอย
ใช่ทำไมล่ะครับ
คือถ้าพี่บอยจำไม่ดีมีไปนะคะ
ไปไหนครับไปไหนครับ
เชียงรายแต่เราไม่ได้ไปนั่งเครื่องพร้อมกัน
อ๋อ ตอนนั้นคุณนอกจากไปหาผมแล้วไปหาใครอีกครับวันนั้น
ก็มีพี่ฮั่นเออ
<laughs>
ทำไมพูดชื่อพี่ฮั่นในแกงส้มเนี่ยค่ะเป็นที่หลายคนกังขามาก
โอ้ ยังไม่ไปดูละครเวทีพี่แกงส้มเลยนะครับ
ไปดูสิคะเรื่องขัตติยา
หาเวลาไปดูหาเวลาไปดู
โอ้โหไม่ว่างหรอพี่บอย
มีมีมีเดี๋ยวจะมีวันหนึ่งไปดู
เอาอย่างนี้ถ้าพี่บอยไปดูเรื่องขัตติยาเราจะบอกให้พี่แกงส้มกับพี่ฮั่นไปดูหนังพี่บอย
เอาจริงเหรอโอเคเยี่ยมมาก ดูแน่นอนเพราะว่าคือ หนูนาชวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ความจริงก็ความจริงที่บ้านก็ชอบดูละครเวทีอยู่แล้วก็เดี๋ยวหาเวลาไปดูครับ
อ่าอ่า ค่ะ ใช่อ่ะแต่พูดถึงในสวนขวัญวันนี้ก่อนเป็นไงบ้างคะสนุกสนานตู้ต่อยกันด้วยอ่ะ
ครับผม ใช่วันนี้ก็มีฉากความจริงคือจะปิดกล้องแล้วครับพรุ่งนี้ปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นฉากที่ยังเหลือเป็นฉากใหญ่วันนี้ก็มีฉากที่ผมกับเป๊กต่อยกันครับผม
ค่ะ อ่า ต่อยกันซึ่งในเรื่องเป็นพี่น้องกันนะเนาะ
ใช่ความจริงเป็นพี่น้องแต่ว่าเป็นพี่น้องคนละพ่อ
ค่ะ
ครับก็เอ่อไม่ถูกกันตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาแล้วยิ่งยิ่งเป๊กเขามารู้ว่าผมเป็น
ค่ะ คนได้สมบัติทั้งหมด
ใช่เขาก็ยิ่งแบบว่าโกรธ
ค่ะ
คือจะเอาคืนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็เป็นฉากแบบแอคชั่นกันนิดนึง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแต่อยู่กับกองนี้มาตั้งนานแล้วเป็นไงคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วว่ารู้สึกคิดถึง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาละ
เมื่อกี้ผมเพิ่งบอกเองว่าปิดกล้องพรุ่งนี้โอ้คุณใจอยู่ที่ใจอยู่ที่ไหนครับใจอยู่ที่ไหน
อ่า ปกรณ์
ก็ปิดพรุ่งคือความจริงวันนี้แล้วก็ปิดพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายครับผม
ก็คลุกคลีกันมาประมาณ
นานเลยนะใช่ครับหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรเงี้ยก็ดีครับทีมนี้ก็ความจริงแล้วทีมนักแสดงก็ค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วนะ
ว่าอยากกินไอติมใช่ไหมทีมงานเอาไอติมมาให้อ่ะ
เย้
เอามาได้เลยค่ะเราเป็นรายการชิวๆ
พี่แจ๊คกินยังนี่ผมเสียกินยัง
ทีมงานนะ เขากินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กินเดียว
ขอบคุณนะครับ
ค่ะนี่ไอติม
พี่แก้ว พี่แก้วแก้วออกทีวีหน่อยพี่แก้วออกทีวีหน่อย
พี่แก้วพี่แก้วพี่แก้วนี่คือแฟนตัวจริงป่ะคะ
ออกทีวีหน่อย ใช่ครับนี่ นี่ครับนี่คือพี่แก้วครับเอ่อทีมเสื้อผ้านะครับ
เหรอคะ
เอ่อเขาจะทำงานเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเขาไม่รับงานแล้ว
ไม่หนูหนูแอบสงสัยพี่แก้วว่าทำไมเรื่องนี้พี่บอยต้องมีอย่างเงี้ยคือลูกปัดอ่ะ
ครับถ้าทุกถ้าทุกคนสังเกตนะครับลูกปัดอันนี้รวมถึงสร้อยคอนี้อยู่ที่เอ่อข้อมือแล้วก็คอของแมทนะครับตอนเรื่องฟ้ากระจ่างดาวนะครับอันนี้ก็มาอยู่ที่คอผม
ขอบคุณนะคะ
ไว้แล้วเหรอไปไหนอ่ะ
เออไอติมต่อเสร็จปุ๊บ
ก็นี่ครับทีมงานเขาจริงแล้วจะบอกว่าทีมงานเรื่องนี้ก็ใช่เพราะว่าทำทำเคยทำเรื่องอื่นกันมาด้วยแล้วก็มาเรื่องนี้ก็
สนิทกันอยู่กันมานาน
สนิทกันมาก
แฟนคลับรอคอยความจิ้นนะคะ
ฮะ
คือตอนนี้มันมีรอยมารมาออเดิร์ฟอยู่ไง
เรียกเรียกติ้งเรียกติ้งเลย
บอย
ใช่ครับ เอ อร่อยไหมครับ
อร่อยอ่ะ ผมก็กินต่อด้วยนะ
ครับทำไมนะอ๋อกับมากกี้ใช่ไหม
มันมีรอยมารอยู่ตอนนี้
ใช่มีรอยมาก็คือผมคิดว่าเป็นจังหวะพอดีเลยก็ถือว่าดีเหมือนกันเป็นการอุ่นเครื่องให้คนดูอุ่นเครื่อง
ค่ะ
มีรอยมารีรันตอนบ่ายตอนนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวก็รอเจอเจอในสวนขวัญประมาณช่วงต้นปีหน้าครับประมาณมกรากุมภา
ค่ะ ค่ะอืม ใช่ก็คงจะได้แบบว่าฟินกันไป
ครับผม
ค่ะยิ่งช่วงปลายปีนี้เขามีแบบแจกรางวัลคู่จิ้นคู่จิ้นมากมายพี่ปอยลุ้นมากเลยอ่ะ
อ๋อ
พี่
ก็คงผมคงต้องเป็นไปปีหน้าแล้วเพราะว่าปีที่ผ่านมาผมไม่มีละครกับกี้เลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ผมไม่มีละครกับกี้มาสองปีแล้วครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ลอยมานี่คือสองปีแล้ว
จะมีเรื่องอื่นไง
ใช่ก็มีกับคนอื่นใช่ครับ
ค่ะอ่ะ แฟนคลับฝากความห่วงใยไปถึงพี่บอยว่าเป็นไงโอเคยัง
ก็ <coughs> ความจริงก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆก็
ค่ะ ก็เนี่ยเริ่มเป็นปกติแล้วเริ่มกากาเพียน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 
โอเคเริ่ม <laughs> ก็โอเคครับดีดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะอืมแฟนคลับเป็นไงคะเวลาเจอแฟนคลับ
ก็เหมือนเดิมครับสนุกสนานก็แซวเฮฮากันไปอย่างวันนี้ถ่ายละครก็มีแฟนคลับมาดูด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นแฟนคลับกลุ่มประจำประจำที่เรา
เหมือนเดิม ใช่
เจอกันบ่อยๆเจอหน้ากันก็ไม่ค่อยจะพูดดีกันเพราะเราจะแซวกันนะครับ <laughs> บ่นๆกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่าเราแซวกันสนุกสนุก
อืมค่ะแต่ชอบคำว่าค่ะค่ะ
ใช่ครับผมชอบคุยกับแฟนคลับว่าแกค่าครับ
เพราะว่า
ก็ดูสนิทกันดี
เออ
ครับดูแบบว่าไม่ต้อง คือคือเวลาแบบแฟนคลับผมก็จะรู้ว่าผมแบบจะไม่ค่อยอยากให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นนักแสดงเป็นแฟนคลับกันนะแต่ว่า เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันมากกว่า
มากกว่าค่ะอ่ะพูดถึงวันใหม่บ้าง
ครับ
ได้ข่าวว่าวันใหม่จะมีละครเหรอคะมีคนติดต่ออะไรเงี้ยพี่บอยห่วงไม่ให้เล่นอย่างงี้
ไม่มี ไม่มีไม่มีส่วนใหญ่ที่ต่อเข้ามาตอนนี้จะเป็นพวกเอ่อมีพรีเซนเตอร์มีอีเวนต์อะไร
ชนะ จริงเหรอ
แต่ว่าคือยังยังยังตอนนี้คือยังเหมือนในช่วงคุยแล้วก็ เดี๋ยวรอก่อนครับรออ่าน่าจะ
พี่น้อง
ความจริงหลักๆของน้องคือน่าจะเป็นเรื่องของการเรียนมากกว่าใช่เพราะตอนนี้น้องก็เริ่มไปเรียนที่พัฒนาการทางการเรียนรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเข้าอนุบาลอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
แต่ว่างานก็มีติดต่อเข้ามาบ้างมีรายการบ้างก็เดี๋ยวก็คงแบบว่า ดูเป็นงานๆไปว่าอันไหนเหมาะกับน้องอะไรเงี้ยครับ
ค่ะคงจะไม่ได้ทุกชิ้นเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าคงเน้นเรื่องเรียนก่อน
อืมค่ะคุณแม่ว่าไงบ้างคะกับ
ครับ
น้องแล้วก็ชีวิตครอบครัวตอนนี้
ก็ดีดีครับตอนนี้ก็
สามหนุ่มหล่อ
happy กันมาเรื่อยๆนะครับก็สนุกสนานแบบว่าเวลาว่างๆก็พาน้องไปทำงานบ้างพาไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะไปปีพี่ว่าไอ้มีแผน ทำอะไรบ้างเนี่ย
ครับปลายปีก็มีหนังเข้าไง
เออใช่
ฟัดจัง
ฟัดโตะจังหรือจังโตะคะ
ตังโตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตก
ฟัดจังโตะไม่ความจริงก็เอ่อช่วง
ฟัดจัง ฟัดโตะ
ฟัดจังโตะ
ฟัดจังโตะ
ใช่ครับ
โตะอยู่ท้าย
ถูกต้อง
จังโตะ
คือเอ่อจริงแล้วช่วงปลายปีถ้าเกิดว่าไปพักผ่อนคือผมไปกับที่บ้านก็คือไป นี่คุณเปิดโทรศัพท์ในรายการได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่จะให้ดูว่ามันมีโปรโมทหนังตัวเองไงที่ตีเบสบอลเนี่ยพรุ่งนี้จะออก
อ๋อ
teaser ใช่ไหม
ถูกต้องครับออกวันวันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดออก
ไม่โปรโมทมากอะ
teaser อีกตัวตัวที่สองครับ โอ้นี่รายการนี้สามารถเปิดได้เลยเหรอครับเนี่ย
นี่อะไรไอโฟนเป็นนี่ไง
อ่าใช
อันเนี้ย
่ใช่ครับ
ทำไมไปตีเบสบอลกันนะคะ
ไม่ความจริงไม่ไปเตียบอลแต่ว่ามันเป็นต้องไปดูในเรื่องคือในเรื่องนี้มันแบบว่า
พี่บอยเป้าตรง
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
คือ
ตรงไหนตรง
ไป คือในเรื่องเนี่ยมันมีกฎเรื่องโดนบังคับครับเออนี่คุณไม่รู้กับใครบ้างเนี่ยผมขอดูหน่อยสิ
พี่บอย ไม่ใช่
นี่ใครครับเนี่ยอ๋อนี่พี่มานี่พี่มานะครับผมพี่มา
ยังไม่จบเลยเนี่ยคือจะโปรโมทหนังให้มันมีแบบ
นี่ใครฮะอ๋อนี่มองตาก็รู้ใจพี่กันครับพี่กัน ขอคนขอคนขอคน ขอคน
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยว อ๋อ
ไม่มีนี่นี่อันนี้พี่บอยนี่ไงใส่ชุดโอ้มีจู่กันด้วยนี่ นี่นี่อาปาเช่อาปาเช่
เอาไปเช่ ไม่คือในเรื่องเนี่ย เหมือนกับว่ามีเหตุมีมีเหตุผลที่นะคะอย่างนางเอกจำเป็นต้องใส่ชุดเป็นชุดคอสเพลย์ต่างๆอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
อ่า ก็ต้องไปดู
ใช่ครับผมต้องไปดู <laughs> สนุกสนุกคือเดี๋ยว trailer ตัวที่สองจะออกมาวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
ค่ะ
ผมแอบดูแล้วสนุกกว่าตัวแรกหลายเท่ามากๆต้องดูครับผม
อืมป่า สรุปว่าแนวหนังไม่ซ้ำแน่นอน
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำแน่นอนไม่ซ้ำแน่นอน
อืม ค่ะ
ก็คือความจริงที่ผ่านเมื่อกี้คือช่วงช่วงปลายปีผมมีไปกับที่บ้านก็คือไปความจริงคือไป
ปารีส
ใช่ไปทำงานกับกับเคลียร์ก็คือไปไปพาผู้โชคดีไปเที่ยวก็แบบไปกันทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ ค่ะพรีเซนเตอร์เป็นงานเป็นงาน
ครับก็ไปผมด้วยแม่น้องพัดวันใหม่ไปหมดครับแล้วก็ เดี๋ยว ก็มีมีหนังเข้าแล้วก็ปีใหม่ก็รับงานแล้วก็หลังจากนั้นก็มีในสวนขวัญครับแน่ต่อเนื่อง
ส่วนงานอีเวนต์ก็ไม่มีให้ตามพี่บอยแล้วดี
มีก็มีเรื่อยๆครับอีเวนต์มีเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้จะส่วนใหญ่จะออกต่างจังหวัดมากกว่าครับผมได้ข่าวว่าจะไปหาผมใช่ไหม
ค่ะ เชียงใหม่ลำปางแม่เมาะ
ใช่ไม่คืออย่างส่วนใหญ่ตอนนี้งานงานส่วนใหญ่จะแบบเป็นออกต่างจังหวัดเยอะครับอย่างวันศุกร์ผมไป
ค่ะ
ไปเชียงใหม่วันเสาร์ไปอุดรแล้วก็วันอาทิตย์ไปแม่เมาะ
โห
ไปกับผมปะ วันอาทิตย์มีหมากไปด้วยแม่เมาะโอ้โห หนักใจเลย
หนักใจเลยแม่หมอมีคนชวนไปนะ
แต่ไม่ไม่ไปไง
ไม่แต่กลัวไปตายที่แบบเชื่อมไฟฟ้า
อ๋อไม่หรอก
คุณไม่ตายนะ
ใช่ครับตายยาก
พี่บอยตายสุดฝากนะละครดีกว่า
ครับผมก็ฝากผลงานของผมฝากฝากละครนะครับตอนนี้นายสนขวัญก็กำลังจะปิดกล้องแล้วนะครับผมก็ได้ชมกันแน่นอนประมาณต้นปีหน้านะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นละครแนวแนว
คิวแน่ๆแน่นๆ
เอ่อโรแมนติกดราม่าที่มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะทั้งมันจะสะท้อนทั้งในแง่ของความสุขในครอบครัวรวมถึงปัญหาในครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ตามชมรวมถึงใครที่ติดตามอยากดูการกลับมาเจอกันของผมกับมากกี้ด้วยครับก็ฝากติดตามชมแล้วก็อย่าลืมมาจังโตะแล้วก็ไปตามเจอที่งานผมได้เรื่อยๆเลยครับผม
ได้นะคะขอบคุณพี่บอยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เมิน
ลำยองของพี่
ทำไมอ่ะหนูเป็นลำยองพี่บอยใส่ลูกเดียว
ลำยองไฮโซนะคะ ลำยอง
ไม่ยอม
พี่อุ่มกินยัง
ลำยองกินขวดเขียวอ่ะ
เฮ้ครับ
ลำยองมีตัง
กดอะไรเหรอ
Dance, dance, dancing in the dark.